ลวงปู่สวงนะครับเผื่อคุณผู้ชมอาจจะมีโชคมีลาภไปด้วยกันกับกระท่อมหลวงปู่สวงเพราะว่าหลวงปู่กำลังเปิด เปิดให้คุณผู้ชมได้สร้าง นะได้โชคได้ลาภและคุณผู้ชมก็จะได้สร้างบุญนะครับออยเตียนเมียนบานยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเลขกันนะครับว่าเลขที่สรุปตัวเลขของวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีตัวเลขไหนบ้างนะครับเป็นตัวเลขที่คุณผู้ชมอยู่ในใจหรือเปล่าเป็นตัวเลขที่คุณผู้ชมชอบหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านย้ำนะครับช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาค เป็นแค่แนวทางเป็นสะพานบุญให้นะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแค่สะพานบุญเด้อนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับแล้วแต่ดวงจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับเนี่ยพิทัศน์อยู่ตรงไหนน้อนี่ครับเบา สงสัยคนสั่งไว้เยอะนะครับที่จะทำเบ้านะครับ เดี๋ยวไปตามดูพิทัศน์กันครับ โอ้เจอแล้วเจอแล้วสวัสดีครับพิทัศน์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้
โอ้กำลังกินน้ำร้อน
วันนี้มาสรุปเลขกันเนาะ ครับมาสรุปเลขที่นี่ว่ามีเลขอะไรกัน
กำลังจิบน้ำร้อนเลย
โอ้จิบน้ำร้อน
ครับ
กาแฟหรือน้ำร้อนเนี่ย
น้ำร้อนเฉยๆไม่ครับ
เอาไม่ไม่กินกาแฟ อ๋อจิบน้ำร้อน เนี่ยครับมาสรุปตัวเลขกันเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่สิบห้าแล้วเนาะ
ครับสิบห้า
อ่ามาถือโอกาสมาสรุปตัวเลขที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่เลยเพราะว่า ตรงนี้เคยมีคนถูกสิบสองล้านแล้วนะครับเผื่อเลขสิบสองล้านจะอยู่นี่ก็ได้เนาะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเรามาสรุปตัวเลขกับพี่ ทัศน์อ่ะหันหน้ามาตรงนี้ชัดไหมเนี่ย เอาแบบนี้เลยครับเอาแบบง่ายๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับเนี่ย เลขสามหนึ่งคือเลขอะไรพี่ทัศน์เล่า
เลขในฝันครับ
เลขในฝัน
ครับ
อ่า วันนี้
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง เลขตัวเดียวนะนะ
ครับตัวเดียว
พี่ทัศน์งวดนี้มีแค่ตัวเดียว
ครับตัวเดียวสามหนึ่งสามหนึ่งนี้ถ้าตีได้หลายอย่าง
สามหนึ่ง ตีเป็นยังไงบ้างครับนี่สามหนึ่งเนี่ย
สามหนึ่งตีเป็นแปดเจ็ดก็ได้ครับ
ตีไม่ว่าตีเป็นแปดเจ็ดได้
ครับ
เพราะอะไร หนึ่งหนึ่ง
สามกับแปดตัวเดียวกัน
สามกับแปดตัวเดียวกันอ๋อ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
อ๋อก็เลยตีเป็น
ครับผม สามหนึ่งแปดเจ็ด
สามหนึ่งแปดเจ็ดก็ได้
ครับ
สาม เป็นแปดบางทีมาตีเป็นแปดหนึ่งก็ได้
ครับ
อ๋อ
เหมือนกัน
มาเป็นอย่างนี้ก็ได้
ครับ
อ่ะต่อมาเลขเป็ด
อันนี้ อันนี้เลขน้องภูมิ
น้องภูมิอ่ะ
ครบวาระหกปีเขาเขียนให้อีกตอน
ครบวาระหกปีของน้องภูมินะครับคุณผู้ชมครบวาระหกปีของน้องภูมิ
ครับ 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 อันนี้เขาเขียนแปดหนึ่งเขาบอกว่าแปดหนึ่งฟ้าผ่า
พี่ทัศน์ เป็นหนึ่ง แปดหนึ่งฟ้าผ่าแปดหนึ่งฟ้าผ่าอ๋อ
ครับ ครับ แปดหนึ่งฟ้าผ่าถ้าเราผ่าตรงกลางก็จะเป็นสามสามหนึ่ง
ผาฝ่า สามสาม อ๋อถ้าเปเปถ้าผาผ่า
ครับ ครับผม
ก็จะเป็นสามสาม
สามสามหนึ่ง
อาจจะเป็นสามสามหนึ่งก็ได้
ครับ
อ๋อ
ก็สามหนึ่งเหมือนกัน สามหนึ่งแปดหนึ่งตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
ครับ
ก็ไม่เยอะเนาะเลขน้องภูมิก็ไม่เยอะ
ครับ แล้วเขาก็เขียนให้อีกสามสองศูนย์
โอ้ใช่ใช่ในคลิปก็เคยออกไปแล้วเนาะสามสองศูนย์
ครับ ครับในคลิปออกไปแล้ว
เนาะสามสองศูนย์น้องภูมิเขียนให้อันนี้คือ
ครับ
ห้าแปดเก้าคืออะไรฮะ
อันนี้เขาเขียนไว้ในว่าวตอนขึ้นเสาเอก
ขึ้นเสาเอกของ
ห้าแปดเก้า
อ๋อขึ้นเสาเอกอ่าที่ทำหลังคาหลวงปู่
ครับ และแปดหนึ่งเขาก็เขียนอีก
อ๋อเขาเขียนสองตัว
ครับ ห้าแปดเก้ากับแปดหนึ่งก็อยู่ในว่าวหน้ากระท่อมหลวงปู่ใกล้รูปหลวงปู่
อ๋อ โอ
ค้รับ
อยู่เลยใช่ไหมตอนนี้
อยู่เลยยังอยู่เลย
โอ้เดี๋ยวจะตามไปดูกันนะครับ
รอยมือรอยเท้าเขาอยู่นั่นเลย
ยังอยู่นั่นเลยอ๋อ
ครับ
เนี่ยครับเลขก็ไม่เยอะเนาะเลข
ครับ ครับ
ก็ประมาณนี้เองนะครับคุณผู้ชมมีแค่ตีตัวหนึ่งสองสามสี่ตัวสี่หางเองนะครับคุณผู้ชมนะครับจับเอาเนอะ
ครับ สี่ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้เลขรปภก็สามหนึ่งตัวเดียว
นะเลขรปภนะครับ คือพี่ทัศน์นะครับ นะพี่ทัศน์นี่เป็นคนที่ฝันแล้วอดซื้อไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
นิสัยดี <laughs> ไม่ใช่นิสัยเสียนิสัยดีมากอยากซื้ออย่างเดียว
ก็บอก ก็บอกว่าสามหนึ่งถ้าไม่ถูกก็บอกว่าอดข้าววันหนึ่ง
ใครอ๋ออัน เสียงรอบข้าง
เสียงนกกา
เสียงรอบข้างมาเขาบอกว่าถ้าสามหนึ่งไม่ออกต้องอดข้าวนะครับวันหนึ่งนะ
อันนี้อันนี้เลข
เออนี่เลข
ใน กระท่อมไม้พยุงสองต้น ฝาเอ็มร้อยตอนออกสองสองก็ เปิดตัวไหนตัวนั้น แต่อันนี้เปิดมาได้แปดสามเก้า
แปดสามเก้าอ่ะแปดสามเก้าอันนี้เป็นแนวทางนะครับ
ครับ อันนี้ในบาทเก่าปู่สวงก็หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
ครับ เปิดฝาเอ็มร้อยในบาทเก่าก็สองสามศูนย์
อ่า
ครับ จุดธูปเสียงทายก็เก้าเจ็ดหนึ่ง แต่แต่ผมสงสัยตัวนี้ครับ
สงสัยว่า
มันมาทำไมมาตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยนะครับเลข
ครับ มาตรงกลางตัวเดียวกันเลย
โอ้ตรงกลางตัวเดียวกันคือสาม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 เจ็ด
ครับ ครับ
มีผิดแค่ตัวเดียวคือเจ็ดอ๋อสามสาม
ครับผิดตัวเดียว เปิดฝาก็ตัวนี้
อ๋อ
ในบาทตัวนี้ จุดธูปตัวนี้
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าตั้งใจมาคือหลวงปู่ให้มาแบบนี้
อืมครับอ่ะ
สองสามศูนย์นี่ถูกเรียกน้องภูมิ
อ่าสองสามศูนย์เลขน้องภูใช่ใช่กลับกันนี่เฉยสามสองศูนย์อ๋อ
มันกลับ สามสองศูนย์ครับ
แต่เลขน้องน้องภูมินี่
วันนี้ ดูไปแล้วตัวเดียวกันเหรอพี่
ตัวเดียวกันเนาะตัวเดียวกันจริงๆด้วยเนี่ย
ครับ ตัวเดียวกันคล้ายกัน ถ่ายแบบนี้จะได้เข้าใจ
อืมตัวเดียวกันอ่ะ เอาไว้ดูเป็นแนวทาง
ครับ แต่ถ้าเราเห็นเยอะเราเอาตัวนี้กับตัวนี้พอ
อืมอ่ะเป็นแนวทางตัวเลขประมาณเนี่ย
ครับ สามตัวก็ตัวนี้
ตัวเลขเดียวกันด้วยเนาะครับไม่ไม่เยอะเนาะเลขก็ไม่เยอะ
ครับ ไม่เยอะ
อ่า
เราเราโยงตัวนี้มาเป็นตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน แปด
หนึ่ง
แปดเก้ากับตัวนี้
แปดเก้าตัวนี้
แต่เปลี่ยนแค่ห้า ห้ากับสามมันเปลี่ยน
อืม
ดูไปแล้วตัวเดียวกันหมด
สรุปแล้วก็
ตัวนี้มาตัวเดียวกัน
นับดูเลขนะพี่ทัศน์มันก็ไม่เยอะนะ
หนึ่งสองสามสี่
อ่าหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด แปดคือตัวนี้ก็มาเดียวกันกับตัวเดียวกัน
โอ้ มาตัวเดียวกัน
ตัวนี้ก็ตัวเดียวกันเราก็ตัดออก
ตัวนี้ก็เดียวกัน
ก็
อืม
เท่ากับหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าเหลือห้าห้าห้าชุด
ห้าจุด ครับ
เหลือห้าชุดอ่ะคุณผู้ชมก็นี่คือเลขที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่านี่ฮะชัดๆเลยดูแบบชัดๆเลยนะครับ
อ่า ชอบ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็
อ่าเช่า ผ่าน
ผ่าน
คือมีหน้าที่ในการถ่ายทำ
ถ้าไม่อยาก ไม่อยากออกเยอะไม่อยากหมดเยอะก็เอาตัวนี้ตัวเดียวกับตัวนี้
อ่าหนึ่งโอ้โหเนาะ เอาสามหนึ่งกับแปดหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ
สามหนึ่งแปดหนึ่ง ตัวเดียวกัน
ลอตเตอรี่ของไซจะหมดแล้วนะเนาะ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหนือที่มากระท่อมหลวงปู่นี่หมด
ผม ผมเอามาก็ตึบหนึ่งเลยนะ
เอามาเลยใช่ไหมโชว์ได้ไหมเนี่ยนิดหนึ่งเลยอ่าคุณผู้ชมนะครับ คือเขาก็ยังบอกว่า มั่นใจในความฝันนะครับ มั่นใจในความฝันนะครับ ที่จริงถ้าพิทัศน์นี่ถ้าฝันอย่างเงี้ยถ้าไม่ซื้อนี่คงจะดีนะแต่อดไม่ได้
ไม่อันนี้เหมือนผมไม่ซื้อเลยผม
เอาเงินไปให้เขา
ให้เอา ลอตเตอรี่มาแล้วก็โอ้ยยังไม่จ่ายหรอกนะ
คือเอาลอตเตอรี่มาวางไว้ที่ตู้โอ้ยที่ตู้แล้วก็
ครับที่ตู้
ให้เงินเขาทีหลังคือไม่ได้ไปยิบไม่ได้ไปจับเลย
ครับ ครับ
บอกว่าตัวเลข
เขาจับมาเอง
โอ้กี่ใบเนี่ยพี่ทัศน์นี่ โอ้
อันนั้นหลายหลายเลขครับ
โอ้รายเลขแต่ว่าเน้นๆก็คือ
สามหนึ่งกับแปดหนึ่ง
สามสามหนึ่งก็เป็นหนึ่ง
ครับ
ไหนเป็นหนึ่งเบานี่เป็นหนึ่งเจอแล้วครับโอ้เยอะนะครับหกแปดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับเลขพิทัศน์ เจ็ดเจ็ดห้าหกแปดหนึ่งโอ้ยถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยผมมาก่อนเพื่อนเลยครับ ผมจะมานอนทำข่าวที่นี่สามวัน <laughs> ไม่ได้ไปไหนแล้วมาทำข่าวอยู่นี่แหละ อ๋อนะครับคุณผู้ชมนะครับก็นี่ฮะหลายใบนะครับคุณผู้ชมนะ
สาม สามตัวนี้ผมต้องมา
นี่ฮะ
สามตัวหน้าตัวหลังต้องมายังไงก็ต้องมา
เปิดไปก็จะมีอันนี้หนึ่งสามหกรายเลขบาทใช่ไหม
บาทครับ
อ่าเนี่ยเลขบาทก็ท่านก็ซื้อนะครับซื้อหมดเลยครับ
ครับ
เออเนี่ย นี่แล้วก็สามแปดสองโอ้ยสามไอแปดเก้า
สามแปดเก้าคือคือตัวนี้
โอ้ตัวนี้นะ
ฮะ
ห้าแปดเก้าอ๋ออ๋ออ๋อ
เราเราย่อมาตัวนี้ครับ มันเหมือนกัน ผมเลยเอาเหมือนห้าเจ็ดเจ็ดแล้วแหละผมหาหนึ่งห้าเจ็ดมันไม่มีก็เลยได้ห้าเจ็ดเจ็ด
อ๋อ พี่ท่านลองถือเปิดให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพให้ เอฟ ซี ชมหน่อยอ่ะเปิดให้ดูสิมีเลขอะไรบ้างที่โชคมาจากไหนอ่ะ
สามหนึ่งเนาะ ครับสามหนึ่ง
อ่า
แปดหนึ่งอันนี้เลขน้องภูมิ
อ่าเลขน้องภูมิ
อ่าแต่มันถูกเลยด้วยกัน สามแปดเก้าก็คือตัวนี้ครับ
ตัวนี้อ๋ออ๋อ สามแปดเก้าตัวนี้อ่า
เพราะมันมันไม่มีแบบนี้เลยเอาแบบนี้
อ่าแบบนี้แล้วมันคือบางไม่ตรงเลขบางทีไม่ไม่มีเนาะ
ครับ ครับแปดเก้าก็หลายใบอยู่
แปดเก้าหลายใบนะครับ
แปดเก้าสองและสาม สี่ ห้า แปดเก้าห้าใบหนึ่งสามหกก็คือตัวนี้ เลขในบาท เลขในบาท เลขในบาทก็น่าจะเยอะกับสามหกเพราะผมซื้อเยอะ
อืม
หนึ่ง สอง อันนี้สามเก้าสามเก้าก็คือตัวนี้ แปดสามเก้า อันนี้ได้
โอ้
ไปตัวนี้
ครับ โอ้
แปดสามเก้าสองใบ
โอ้โห
แปดสามเก้าเก้าสามเก้าสามใบ อันนี้ก็คือเลขจุดธูปเสียงท้ายได้ใบเดียว
ใบเดียว
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งเอาแล้วอ๋ออ่ะสรุปแล้ว
ครับ ไม่ไม่มีแต่สองสามศูนย์ไม่มี
สองสามศูนย์นี่เลขสำคัญนะสองสามศูนย์โอเค
ไม่มีหาไม่ได้
หาไม่ได้เลยสองสามศูนย์อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมสองสามศูนย์เลขน้องภูมิเขียนให้ชัดๆเลยนะครับอ่ะก็ถ่ายเขาเรียกว่าสรุปตัวเลขแบบชัดๆนะให้คุณผู้ชมได้ดูอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมนะครับนะก่อนที่จบคลิปพาคุณผู้ชมไปดูท้ายสุดจริงๆก็คือไปดูปั๊มน้ำที่คืบหน้าถึงไหนแล้วครับ
ครับอันนี้ก็ได้ใช้แล้วครับ
ได้ใช้แล้วเอาไปดูก่อนนะครับคุณผู้ชม
ครับได้ดื่มได้อันนั้นแหละ
ครับนี่คุณผู้ชมนะครับนี่คือผู้ที่โชคดีสิบสองล้านนะครับนะอู้
น้ำนี้ดื่มได้อร่อยอร่อยมากครับ
อู้
เพราะผมดื่มทุกวัน
โอ้ยเนาะ
ครับ
เป็นกรองใหญ่เลยถ้าไม่มีไฟฟ้าก็เลยทำใหญ่เลยชุดใหญ่เลย
ครับกรองใหญ่ ตอนนี้โซลาร์เซลล์ก็กำลังเปิดอยู่ก็น้ำน้ำเต็มแล้วทีนี้มันหล่นหล่นลงสระหลวงปู่
ล้นสระหลวงปู่เลยผมก็ยังรู้เอ๊ะน้ำล้นจากไหนเมื่อกี้นี่อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์
ครับ <laughs> แผงโซลาร์เซลล์
โอ้นี่ครับคุณผู้ชมนะครับบารมีหลวงปู่จริงๆเด้อนี่นะแผงโซลาร์เซลล์
อันนี้ผม
อันนี้ก็ตั้งไว้งี้เลยอันนี้
ผมเอาไม้รองเพราะลมแรงเมื่อคืน
อ๋อกลมไม่อยู่
ครับลมไม่อยู่
อันนี้ ทำถาวรหรือยังหรือยัง
ก็น่าจะถาวรแล้วแหละแต่เราเอา
ครับ ไม้ไม้กันไว้เฉยกลัวลมมันแรงนะครับ
ครับไม้กันไว้ก่อน ต่อไปก็จะลาดพื้นตรงนี้แล้วก็เราดูดูดูอากาศก่อนว่าจะหันหน้าไปทางไหน
อ๋อ ครับโอ้คือสรุปแล้วก็สามารถใช้ไฟก็ได้ด้วยใช่ไหมในตัวนี้
อ่ะอันนี้ใช้ไม่ได้ไฟไฟ
อ๋อเฉพาะปั๊มอย่างเดียว
ไฟเฉพาะปั๊มอย่างเดียว
เพราะว่าไม่พอ
ครับไม่พอ
นี่ครับเครื่องกรองน้ำนะครับนี่โอ้ผู้ที่ถูกสิบสองล้านนี่ถือว่าบุญเยอะเนาะ
ครับ
เพราะว่าสร้างน้ำนะครับถวายหลวงปู่โดยเฉพาะน้ำไหลสระด้วยนะครับโอ้นี่สาธุสาธุนะครับอ่ะพี่ทัศน์พาไปดูในสระนะครับเดี๋ยวโอเคแล้วคุณผู้ชมนะครับ
ครับ แต่ก่อนไม่เคยสูบใส่
เจ้าเจ้าของก็ยังไม่มาเนาะ
ยังไม่มา
ครับเดี๋ยวเจ้า
ไม่เคยไม่เคยสูบใส่แต่พอดีอันนี้มันหล่นก็เลยให้ให้น้ำบริสุทธิ์มันเข้าตรงนี้เลย
ครับนี่ครับคุณผู้ชมแล้วโอ้ใหญ่นะครับก็น้ำที่เหลือหล่นก็จะหล่นมาใส่สระหลวงปู่นะครับนี่โอ้น้ำน้ำน้ำสะอาดเลยใช่ไหมครับ
ครับน้ำสะอาดดื่มได้
ดื่มได้เลยนี่หล่นใส่ตรงนี้นะครับที่สระหลวงปู่โอ้นี่ไหลตรงนี้นะครับไหลใส่สระ
อันนี้ไม่เคยไม่เคยสูบใส่เพิ่งใส่น้ำสะอาดนี่แหละเขาเขากรองแล้ว
เออเพิ่งครั้งแรก โอ้น้ำกรองแล้วครับเป็นน้ำสะอาดนะคุณผู้ชมเพราะน้ำที่
ครับกรองแล้ว ที่มันเต็มถัง
เต็มถังแล้วก็หล่นออกมานะครับเป็นน้ำที่สะอาดจริงๆนะครับโอเคครับอยู่ด้านนู้นมองไม่เห็นครับเดี๋ยวเราไปดูเลขว่าวที่น้องภูมิน้องภูมิเขียนให้เนาะโอ้ได้เลขยัง
เราต้องลงสระ
ครับ
ได้ยังเออครับเนี่ยคุณผู้ชมนะครับเนี่ย เดี๋ยวเอสก็จะมาไหว้หลวงปู่ด้วยนะครับเอาน้ำมาถวายหลวงปู่ด้วย ในพิทัศน์ โอ้นี่นะครับที่
ครับ นี่เขาเขียนไว้
จะเขียนไว้โอ้
ห้าแปดเก้าแปดหนึ่งเขาไม่ทิ้งเลย
เป็นหนึ่งมีทิ้ง
ครับไม่ทิ้ง
อันนี้ที่น้องน้องน้อง
น้องภูมิเขาเขียนเอง
เขาเขียนเองทำไมมือสวยแท้
ครับ ครับตัวนี้
โอ้
อันนี้พ่อเขาเขียน
เป็นหนึ่งอันนี้เลยเก้าเหรอ
ห้าแปดเก้ากับแปดหนึ่ง
ห้าแปดเก้ากับแปดหนึ่ง
พอดีมันโดนฝนมันเลยจางอย่างนี้ผมเลยเอามาแขวนไว้ทางนี้ตอนแรกก็แขวนไว้ในเสาเสาเอกอยู่ข้างหน้าที่ทำหลังคาให้หลวงปู่
อ๋อ อ๋อก็แขวนไว้นู่น
ครับถวายหลวงปู่สวงฤกษ์งามยามดียกเสาเอกศาลาใบตึกเจียแปดวันที่แปดเมษายนหกสี่แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนห้า มั่งมีสีสุขรวยเงินทองสมหวังสุขความปรารถนา น้องภูมิจัดไปแล้วแปดห้าแปดเก้ากับแปดสิบหกเมษายนหกสี่
ครับ เลขน้องภูมิเด้อนี่ครับ
ครับ
อะไรนะพี่ทัศน์ไม่ชัดเลย
ห้าแปดเก้ากับแปดหนึ่ง
ห้าแปดเก้าเขียนเลยเนาะ
ครับ
ห้าแปดเก้าอ๋อนี่เลขนี้ฮะคุณผู้ชมนะครับนี่ที่เขียนพี่ทัศน์เขียนให้เนี่ยห้าแปดเก้า กับแปดหนึ่งนะครับห้าแปดเก้าแปดหนึ่งไม่ทิ้งเลยเนาะ
ครับ
เอามาแน่ละมั้งห้าแปดเก้ากับแปดหนึ่งเนี่ย อ่า ห้าแปดเก้าแปดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมที่
ถ้าอันนี้ เลขนี้ถ้าเราตีเป็นได้ทุกงวด
เนี่ยเข้าทุกงวดเลยที่หลวงปู่เขียนให้นะ
ครับเข้าทุกงวดครับ
เออใช่
อันนี้ไม่ไม่ใช่ว่าเลขสองเราดูไปมันเป็นเลขแปดก็ได้เลขเก้าก็ได้ตัวนี้
อืม
ตัวนี้เลขหนึ่งจะเป็นเลขเก้าก็ได้
ต้องตีตีไม่เป็นเนาะปริศนาหลวงปู่
ครับตรงตี หนึ่งไทยจะเป็นเลขเก้า
ครับ
เลขสองก็จะเป็นเลขเจ็ดก็ได้
อ่ะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับที่ปั๊มก็ใช้ได้แล้วน้ำกรองน้ำเครื่องกรองน้ำก็ใช้ได้หมดแล้วเนาะ
ไปดูเสา
อ่ะเราทีนี้เราจะไปดูเสาไปดู
เสา
กระท่อมหลวงปู่นะครับไปดูกระเอาไม่ใช่กระท่อม <laughs> ไปดู
หลังคาหลังคา
หลังคาหลวงปู่นะครับโอ้ขออภัยนะครับผู้ชม อ่ะสวัสดีครับ ไปดูเลขด้วยกันครับ
เพิ่งมาครับอ๋อ
ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูศาลาหลวงปู่
ตรงนี้นี่บอกจะทำศาลา
คือเป็นอ่าหลังคาที่กันแดดบังแดดหลวงปู่นะครับโอ้
อ๋อสุดยอดละ
โอ้เอานี่จะเทคานดีต้นนี่เนาะ แสดงว่าทำอย่างดีต้นนี่
อาการก่อน
โอ้เพลงสลาเพลเซลของใครนี่ทำไมสวยจังเลยสีต้นเนี่ย ของ เอฟ ซี นะครับไม่ใช่ของทิศพันธ์ เอฟ ซี ทิศพันธ์เป็นแค่สะพานบุญ
เสาเสานี้จะเป็นเสาเอก
นี่เสาเอกบ่
ครับ
โอ้ที่เขายกวันนั้นคือเสาเอกนี่ไหม
ครับจากข้างล่างขึ้นมาก็ประมาณสามเมตรแล้ว
สามเมตรเลยใช่ไหม โอ
ครับ
้
อันนี้จะขุดหลุม ประมาณเม็ดคูณเม็ดก็ตอกเสาเข็ม
อืม
เสาเข็มก็ตัดออกก็อยู่ประมาณสิบเสา สิบเสาก็ตกไปประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นกว่าบาท
ครับ
อู้
อันนี้ก็มัดว่าวตรงนี้พอดีฝนตกมาก็เลยเอาไปมัดถวายหลวงปู่ทางโน้นครับ
ครับ วัตถุกรวัดเบ้าตัวนี้ที
วัดว่าวตัวนี้เฉพาะลงไปจากข้างล่างก็
่ อ่า
ก็ประมาณคือสามเมตร
สามเมตรแล้ว
สามเมตรกว่า แล้วขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกน่าจะ สี่เมตรห้าสิบ
แสดงว่าทำแบบมาตรฐานจริงๆเนาะ
ครับ
ถ้าไม่นั่นก็จะไม่อยู่เนาะเพราะดินตรงนี้มันเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมให้ดูแบบชมชัดๆเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ ต่อไปหลวงปู่ก็จะไม่มีแดด มี
ถ้าท่านเปิดให้ท่านอยากได้อะไรยังไงก็ต้องได้
ใช่
ครับ
นี่นี่ถ่ายรูปใส่นั่งได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
ครับ เนี่ยถ้าเราต้องการอะไรก็ตามนะครับหลวงปู่ จัดให้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมอยู่เฉยๆอาจจะถูกเลขสิบสองล้านร้อยล้านก็ได้นะครับอันนี้ มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าทิศพันธ์เชื่อเพราะว่าทิศพันธ์เคยรู้มาแล้วว่าหลวงปู่ให้จริงๆนะครับ โอยเตียนเมียนบานยิ่งให้ยิ่งได้หลวงปู่นะครับ เสากี่ต้นนะพี่ทัศน์เนี่ย
เสาประมาณ ประมาณสิบครับ
เสาประมาณสิบต้น
ครับ
อ๋อเสาสิบต้นรอบเลย
รอบเลยอันนี้ก็จะเทคานคานอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ เทคานอีกรอบนึง
ตัวเก่านี้ก็จะรื้อออกแล้วก็เทพื้นใหม่ครับ
เทใหม่เลย อ๋อเทตอนนั้นมันไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ
ตัวนี้ก็จะ ทำใหม่ครับ
อืมแล้วด้านนี้จะโตมาอีกไหมครับตอนนี้ก็เท
ไม่ไม่ครับประมาณแค่นี้ด้านนี้ก็จะบางทีก็จะจัดเป็นสวนหลวงปู่หรือจะปลูกดอกไม้
ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะครับคุณผู้ชมนะครับเนาะพี่ทัศน์ว่าอย่างนั้นก็เป็นสวนดอกไม้ด้านนั้นก็จะเป็นไว้ที่ดำนาหลวงปู่
ครับไว้ที่เดิมจะไม่ไม่ปิดของหลวงปู่ก็จะ เป็นตำนานของหลวงปู่เอาไว้
คือไม่กล้าปิดเนาะ หลวงปู่เคยดำนาที่นี่เราก็ไม่กล้าปิด นะครับอ่ะ ให้ดูแบบชัดๆไปเลยนะครับนี่นะครับหลวงปู่ก็จะ บังแดดบังฝนตรงนี้ถ้าทำศาลาแล้วในเสาแผงโซลาร์เซลล์บางทีก็อาจ
มาใส่ข้างนอกครับ
ใส่ข้างนอกแทนเนาะอ๋อ
ครับ ก็จะใส่รอบข้างนี้
ใส่รอบข้างสีด้านเหมือนเดิม
ครับสีด้านเหมือนเดิมดีไม่ดีอาจจะเป็นแปดมุม
ครับ แปดมุมนะครับคุณผู้ชมต้องอนุโมทนาสาธุเด้อนะครับที่เป็นสภาเอ้ยที่เป็น
ต้องดูก่อน
เจ้าภาพเสานะครับนะแอดก็จำไม่ได้ว่าใครบ้างนะครับแต่ว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นของใครนะครับผู้นั้นย่อมรู้นะเป็นของใครนะครับเพราะว่า ได้มาก็ซื้อมาให้แล้วนะครับที่นี่ก็มีหลายจุดนะครับเต็ม
อันนี้เมื่อคืนลมแรงแต่เสาไม่ล้มแต่ไม้หัก
ไหน